เริ่มต้นเช้านี้มีรายงานพิกัดน้ำท่วมจากบ้านโคกกลางอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะซึ่งเป็นชุมชนเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะหลังจากเขื่อนมีปริมาณน้ำกักเก็บในเกินความจุนะคะทำให้เอ่อท่วมหมู่บ้านที่ตั้งอยู่แนวเหนือเขื่อนหลายชุมชนซึ่งบ้านโคกกลางเนี่ยบางหลังคาเรือนค่ะต้องตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อพยพประชาชนออกมาบางส่วนค่ะ สิบตำรวจเอกจิรวัฒน์สมศรีโยค่ะรับบทนักข่าวพลเมืองสำรวจแนวสันเขื่อนที่อำเภอโนนสังค่ะส่งภาพร่วมสื่อสารจากจุดที่หน่วยงานและชาวบ้านช่วยกันวางกระสอบทรายค่ะเสริมสันเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำท่วมตัวอำเภอซึ่งยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ
น้ำได้ ชนแนวกระสอบทรายแล้วนะครับ ของสันเขื่อนอำเภอโนนสังของเฮา นะครับตอนนี้ ประชาชนพี่น้องโนนสังกำลังซอยกัน ก่อกระสอบทรายนะครับเพื่อเป็นแนวกันน้ำ ตอนนี้ระดับน้ำก็ประมาณนี้ครับเริ่มปิมๆข้ามถนนมาแล้วครับ น้องลาสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้แม่นถนนเก่าบ่นี่น้องลาเส้นนี่ ถนนนั่นบ่นี่ ป้าถนนกลายเป็นคลองน้ำแล้ว ครับผมตอนนี้ถนนกลายเป็น คลองน้ำเรียบร้อยนะครับเป็นระนาบเดียวกันกับระดับน้ำเขื่อนแล้วครับ